สวัสดีคุณ
สวัสดีครับคุณเมรามาได้ไงครับเนี่ยเออกินอาหารเช้าก่อนนะครับ
เอ อไม่ที่จริงมโนฮาเพิ่งเจอเรื่องนะครับ เขาบอกไว้ว่าถ้าเขาเป็นอะไรให้ผมอภินัยกรรมต่อหน้าทุกคนนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องอ่านพินัยกรรมหรอก ผมว่าให้เขาหายดีก่อนดีกว่านะ
ไม่หรอกคุณ นี่คือสิ่งที่มโนฮาต้องการเหมือนกัน ทวิงเกิลของคุณไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ
ถ้าทวิงเกิลไม่อยู่แล้วจะทำไมเหรอคะ
มันสำคัญมากนะครับคุณมโนฮาอยากให้ผมอ่านพร้อมตอนที่ทุกคนอยู่ด้วยกัน โดยเฉพาะทวิงเกิลนะครับ
แสดงว่าถ้าทวิงเกิลไม่อยู่ก็อ่านไม่ได้งั้นเหรอคะเราจะเปิดพินัยกรรมไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้ครับมันสำคัญมากนะครับ ถ้าเธอไม่อยู่บ้านก็เรียกเธอมาได้ไหมครับ
ถ้าหากว่าพ่ออยากให้ทวิงเกิลอยู่ด้วยแล้วก็งั้น ผมจะโทรเรียกเธอเองครับ
กุลโทรมาหาเรา กุล ฉันรู้ดีนะว่านายต้องโทรมาหาฉัน นายโอเคไหม
ทวิงเกิลมีเรื่องสำคัญที่บ้านอ่ะเธอช่วยมาได้ไหม
มีอะไรเหรอกุล ทุกอย่างโอเคไหมเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเหรอ กุลพ่อเขาโอเคใช่ไหม
รีบมาก็แล้วกัน
มีเรื่องด่วนอะไรกุลถึงเรียกเรานะหวังว่าทุกอย่างจะโอเค แล้วพ่อก็จะโอเคด้วย หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะเบเบ้
คุณทวิงเกิลผมทนายของมโนหาผมจะอธิบายให้ฟัง มโนหาได้ทำการเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมของเขาเรื่องสมบัติที่อยู่ทรัพย์สินเขาได้แบ่งไว้ให้เท่ากันระหว่างภรรยาเขาอูชากับลูกชายอานันต์กับคุณ แต่มีอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมต้องมาที่นี่ ไม่นานมานี้เขาเปิดธุรกิจเพิ่มเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงานนะครับ
ธุรกิจจัดงานแต่งงานล่ะ แต่ว่าพ่อไม่เคยบอกพวกเราเลยนี่
ใช่ครับเพราะเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานครับเขาเลยไม่ได้บอกทุกคน เขาอยากจะบอกทุกคนหลังจากจบเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาต้องการว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทวิงเกิลสะใภ้ของเขาจะต้องดูแลธุรกิจต่อ เพราะว่าธุรกิจใหม่นี้จะเป็นธุรกิจหลัก ธุรกิจใหม่ของเขาทั้งหมดนะครับ
อะไรนะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน เขามอบให้ทวิงเกิลได้ยังไงคะ ใช่ค่ะคุณทนายเข้าใจผิดกันหรือเปล่าคะ ฉันไม่รู้เรื่องธุรกิจของคุณพ่อเขาเลยนะคะ
ผมพูดตามที่มโนหาสั่งนะครับ คุณทวิงเกิล จากวันนี้ธุรกิจจะเป็นของคุณ ผมจะส่งเอกสารมาให้คุณเซ็นนะครับผมไปก่อนละบายครับ เขาบ้าไปแล้วเหรือแม่ เขาให้ธุรกิจกับทวิงเกิลทั้งหมดเนี่ยนะ
มันเป็นไปได้ยังไงกัน เขาให้ธุรกิจกับลูกสะใภ้ได้ยังไงฉันมีลูกชายถึงตั้งสองคนเลยนะหนูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะคะหนูไม่รู้เรื่องพินัยกรรมของพ่อเขาเลยนะคะแม่ กุล นายมองหน้าฉันหน่อยสิ ฉันขอร้องละกุลฉันต้องการให้นายเป็นกำลังใจให้ฉัน ฉันสาบานได้เลยว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้ นายพูดมาสิว่านายเชื่อใจฉันน่ะ ได้โปรด
ว่ายังไงนะทวิงเกิล มโนฮาจะทำแบบนั้นทำไมกันน่ะ เขาจะให้ธุรกิจหลักของเขากับลูกทั้งหมดเลยน่ะเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะแม่ ตอนนี้หนูก็ไม่เข้าใจพ่อเขาเลย หนูไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงเหมือนกันค่ะ พ่อเขาทำแบบนี้กับหนูได้ยังไงกันหนูไม่รู้เรื่องธุรกิจเลย
เขาอาจจะทำไปเพราะว่าเขาคิดดีแล้วนะทวิงเกิล พระเจ้านะ ท่านได้กำหนดมาแล้ว ถ้ามีคนตายหรือว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะต้องมีการปรับตัวนะรู้ไหมแล้วเรื่องนี้ก็เหมือนกัน ธุรกิจ ก็อาจจะเปิดอนาคตให้กับลูกได้เลยนะทวิงเกิล แล้วใครจะไปรู้ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะทำให้ลูกกับคุณรักกันมากขึ้น
ดีแล้วนะครับที่ทุกคนเนี่ย จัดงานพิธีบูชาในบ้านมโนหา แต่บ้านนี้จะค่อยๆดีขึ้น หลังจากที่ทำพิธีแล้วนะครับ โชคชะตาของครอบครัวจะเปลี่ยนไป และมโนหาจะค่อยๆดีขึ้นนะครับและอาการก็จะค่อยๆดีขึ้น
ดีค่ะหลวงพ่อ
พรของพระเจ้ากำลังจะมาถึงแล้วนะครับ
ทวิงเกิล ทวิงเกิลจ้ามาแล้วเหรอทวิงเกิล มาแล้วเหรอ ลมอะไรหอบมาน่ะแต่ว่าช่างเถอะเข้ามาข้างในก่อนนะ
เธอมาทำอะไรที่นี่ ถ้าพ่ออยากให้หนูจัดการธุรกิจของพ่อหนูก็จะทำค่ะ หนูขัดคำสั่งของพ่อไม่ได้ พ่อคิดว่าหนูทำได้ แปลว่าพ่อเขาต้องคิดดีแล้วแน่นอนหนูก็เลยกลับมาที่นี่ยังไงล่ะคะ หนูจะอยู่ที่นี่ต่อค่ะ เพื่อดูแลธุรกิจของพ่อ แล้วนอกจากนี้นะคะ พี่อนันต์กับพี่เชอรีก็อยู่ลุงสุรจิตก็อยู่ คุณเองก็อยู่เหมือนกัน ธุรกิจใหญ่แบบนี้หนูทำคนเดียวไม่ได้หรอกนะคะ หนูต้องให้ทุกคนนำทางค่ะ แม่คะหนูตัดสินใจแล้วค่ะ หนูจะดูแลธุรกิจของพ่อต่อไปเอง พระเจ้าให้โอกาสกับหนูแล้วให้คุณกับหนูได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่แน่นะคะครอบครัวนี้ อาจจะหายโกรธหนูก็ได้นะคะแม่ แม่อูชาอาจจะไม่อยากมองหน้าหนูก็จริง กุลเองก็อาจจะโกรธหนูมากเลยด้วย เขาอาจจะไม่ยอมคุยกับหนูเลยด้วยซ้ำไป แต่หนูจะไม่ยอมแพ้หรอกค่ะแม่ หนูจะดูแลธุรกิจนี้เองค่ะ ครอบครัวของหนูต้องเสียใจเพราะการกระทำของตัวหนูเอง หนูจะรักษาแผลใจให้พวกเขา แล้วอีกไม่นานพวกเขาต้องกลับมารักหนูแน่ หนูจะทวงคืนความเคารพของทุกคนกลับมาให้ได้ค่ะ หนูสัญญากับแม่เลย
ลูกคิดถูกแล้วล่ะทวิงเกิล แต่ว่าฟังนะ ลูกน่ะจะต้องเจอกับความลำบากมากมายในอนาคต เพราะว่าสิ่งที่ลูกจะทำนั้น มันไม่ได้ง่ายเลยนะ แม่จะอยู่ข้างลูกตลอดไป ลูกจงเข้มแข็งเอาไว้ แม่จะอยู่กับลูกในทุกๆขั้นตอนเลย และแม่มั่นใจนะ ว่าลูกจะชนะใจทุกคนได้อีกครั้ง
นี่มันดีมากเลยนะ เป็นข่าวที่ดีมากจริงๆ ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยสะใภ้ของเราได้กลับมาที่บ้านของเราอีกครั้ง
หนูจะไปขอพรจากพ่อนะคะ
ไปเถอะจ้ะ
เก่งนะที่รัก นี่เธอเซอร์ไพรส์ฉันหรือเนี่ยเข้ามาที่บ้านไวแบบเนี้ยฉันฉันตกใจหมดเลย แต่จำไว้อย่างนะ อย่าดีใจเกินไป เพราะเธอกับกุลกำลังจะเลิกกันแล้ว กุลเนี่ย จะไม่ได้เห็นหน้าสวยๆของเธออีกแล้วแล้วเธอจะทำอะไรเธอจะทำให้กุลใจอ่อนได้ยังไง
บอกหน่อยสิยุพราช ทำไมนายถึงอยากจะยุ่งเรื่องของฉันกับกุลมากนักนะ
อืม
นายไม่กลัวบ้างเหรอ ว่าถ้าฉันกับกุลดีกันแล้วนายจะเป็นยังไงบ้างนะ ทุกอย่างที่นายทำ มันจะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยรู้ไหม นายตื่นเต้นที่แผนของนายกำลังจะสำเร็จแต่ไม่ใช่เลย ฉันโดนไล่ออกจากบ้านก็จริงแล้วยังไงล่ะ นายก็ดูความจริงตอนนี้สิ เห็นไหมล่ะ พระเจ้าก็ส่งฉันกลับมาในบ้านหลังนี้อีกอยู่ดี ทั้งหมดนี่คือแผนของพระเจ้า และในครั้งนี้ฉันก็จะชนะนายเหมือนเดิมนั่นแหละยุพราช นายก็จะแพ้ ฉัน คือผู้ชนะ ขอบคุณนะคะพ่อ โอกาสที่พ่อให้หนูมันเป็นเหมือนกับพรจากพระเจ้าเลยค่ะ หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะทำทุกอย่างให้เต็มที่เลย หนูจะทำให้ธุรกิจของพ่อกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนูขอสัญญาเลยค่ะ ด้วยพรของพ่อกับความพยายามของหนู หนูจะทวงคืนชื่อเสียงของพ่อกับครอบครัวของเรากลับมาให้ได้เลยค่ะ พ่อเชื่อใจหนูนะคะ หนูจะทำให้คุณกับหนูรักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ และเราสองคนจะช่วยกันดูแลธุรกิจของพ่อเอง
ทำไมต้องทำแบบนี้ ใครอนุญาตให้เธอดูแลธุรกิจของพ่อทวิงก็ เธอก็รู้สถานการณ์ดีนี่ ทุกคนกำลังเครียดอยู่ ทำไมถึงไม่รอให้พ่อหายดีก่อนล่ะ
กุลฉันขอละ ฉันรู้ว่านายโกรธฉันมาก แต่นายก็รู้นี่ว่าฉันทำ เพราะพ่อก็ฝากฝังพินัยกรรมไว้กับฉัน นายจะโกรธฉันทำไมกันล่ะฮะ ทำไมต้องทำตัวมีปัญหาด้วย
ปัญหาก็คือพ่อกำลังอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะเธอ
พอได้แล้วกุล ไม่ต้องมากรอกหูฉันด้วยประโยคซ้ำๆซากๆหรอกนะ ฉันรู้ว่านายโทษฉันว่าฉันเป็นคนที่ทำให้พ่อนายเป็นแบบนี้ แต่ว่าฉันไม่ใช่คนที่หนีปัญหาฉันไม่หนีไปไหนแน่นอน ฉันอยู่ในบ้านของฉัน ฉันจะอยู่ที่นี่และดูแลธุรกิจของพ่อ ไม่มีใครไล่ฉันไปไหนได้ทั้งนั้น ถ้านายไม่พอใจก็เรื่องของนายเลย โทษทีนะกุล แต่สิ่งที่ฉันทำไปทั้งหมดนี้ฉันทำเพื่อเรานะ ฉันต้องยอมทะเลาะกับนายเพื่อให้ได้นายกลับคืนมาอยู่ข้างๆฉัน ฉันจะต้องเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างไปให้ได้ ฉันไม่ยอมให้นายอยู่ห่างฉันไปได้หรอกนะกุล
อุชา เปลี่ยนใจเถอะนะ
ไม่ค่ะเบเบ้ฉันตัดสินใจแล้วค่ะฉันจะไม่เปลี่ยนใจนะ
แม่ แม่นี่อะไรกัน แล้วแม่จะเดินทางไปแสวงบุญทำไม แม่จะไปเพราะทวิงเกิลอย่างนั้นเหรอ
แม่ทำแบบนี้เพื่อพ่อของลูกไม่ใช่เพราะทวิงเกิล แม่ไปเพื่อแสวงบุญต่างหากล่ะ ยายเด็กนั่นเป็นใครกันจะมาสั่งแม่ให้ออกไปนอกบ้านไม่ได้ หลวงพ่อบอกแม่ว่าวันนี้เป็นวันมงคล แม่เลยตัดสินใจออกเดินทางวันนี้ ถ้าแม่ต้องเดินทางทั่วโลกเพื่อพ่อของลูกแม่ก็จะทำแม่อยากให้พ่อของลูกหาย เขาจะต้องหายดี กุล ดูแลพ่อของลูกให้ดีนะ กุล ให้หมอเข้ามาคอยดูตลอดด้วยเหรอคอยรายงานให้แม่ฟังด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้อย่าให้เด็กนั้นเข้าใกล้พ่อเขาเด็ดขาดเลยพ่อเขาคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้แต่ถ้าพ่อเขายังไม่หายดีเราก็ทำอะไรไม่ได้ ลูกรู้อะไรไหมว่าเรานะหมดหนทางกันแล้ว ลูกต้องดูแลตัวเองด้วย กินอาหารให้ตรงเวลานะ แล้วก็เอายาให้เบเบ้ให้ตรงเวลาด้วยคอยดูแลทุกคนให้ดี
ไม่ต้องห่วงนะครับแม่ ผมจัดการเอง ดูแลตัวเองด้วยล่ะ แล้วก็เอาพรของพระเจ้ามาฝากเราด้วยนะแม่
ได้สิลูก แม่ไม่ได้ไปตัวคนเดียวนี่นะ อันนั้นเขาไปกับแม่ด้วย เดี๋ยวแม่ก็กลับมา แม่คะ หนูไม่อยากเข้าข้างตัวเองนะคะแต่หนูคิดว่าพระเจ้าส่งหนูมาค่ะ หนูคิดว่าถ้าหนูกลับไปดูแลธุรกิจของพ่อแม่อุชากับกุลจะให้อภัยหนูหนูเชื่อแบบนั้นนะคะ แต่ว่า แม่อุชาเขา ไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นเขาไปแสวงบุญแล้วล่ะค่ะ
ลูกจ๊ะ พระเจ้าน่ะได้ช่วยลูกมาโดยตลอดเลย พระเจ้าจะทิ้งลูกได้ยังไง ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ แล้วอุชาน่ะเธอก็ไม่ได้ไปจากบ้านนี้เพราะว่าลูกนะ หลวงพ่อสั่งให้อุชาไปทำบุญขอพรแค่นั้นเอง อุชาก็เลยออกไป
หนูหนักใจมากเลยนะคะแม่หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูต่อจังเลย หนูอยากบอกแม่ว่า หนูเป็นห่วงแม่มากนะคะและหนูก็เป็นห่วงครอบครัวของหนูมากๆด้วยเหมือนกันค่ะ
แม่รู้ดีจ้ะ
อะไรกันแค่นี้ก็ยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ
เอานี่เบเบ้คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ แล้วนี่แปลกใจทำไมกันล่ะที่ฉันมาที่นี่น่ะ
เออเปล่าค่ะแค่
ฉันเองไงเบเบ้ไม่ใช่ผีที่ไหนนี่เบเบ้ที่รักเธอไง มีอะไรเหรอ นี่ปิดบังอะไรฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยเล่ามาให้หมดเลยนะ บอกมาสิว่าเธอน่ะจะสามารถดูแลธุรกิจต่อจากมโนหาได้น่ะ
ขอโทษนะคะเบเบ้แต่หนูจะบอกเบเบ้ทีหลังแน่นอนค่ะหนูสัญญาเลย
ไม่เป็นไรนะทวิงเกิลสิ่งที่เธอทำน่ะถูกต้องแล้วแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่า นั่นคือการที่เธอกับกุลน่ะจะต้องเข้าใกล้กันและปรับความเข้าใจกัน ส่วนเรื่องอูชาน่ะเดี๋ยวอูชาเขาก็ใจอ่อนลงเอง ความเกลียดของอูชาก็จะกลายเป็นพรที่ประเสริฐ ทวิงเกิลเธอต้องเชื่อฉันนะเธอต้องเชื่อฉัน เพราะว่าฉันกับแม่ของเธอเนี่ยคอยดูแลเธออยู่เสมอไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณมากนะคะเบเบ้หนูรู้ดีค่ะว่าเบเบ้จะอยู่ข้างหนูเสมอ แต่หนูก็อยากจะให้คุณเชื่อใจหนูเหมือนกับที่เบเบ้เชื่อใจหนูเหมือนกันนะคะ หนูจะได้ปรับความเข้าใจกับเขาและครอบครัวของเราก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมยังไงล่ะ
ฉันเชื่อใจเธอหืม